สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับค่ำคืนวันนี้นะครับมีฟุตบอลลงเตะกันหลายคู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมขอโฟกัสไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสามทีมที่จะยกมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในค่ำคืนวันนี้จะเป็นทีมไหนบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ at ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง เอาละครับคู่แรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ให้เลือกเชียร์ที่หงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนเลสเตอร์ที่ King Power Stadium นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผลงานในการลงเล่น สิบ เกมหลังสุดนะครับผลงานยอดเยี่ยมเลยครับชนะคู่แข่งไป เก้า นัดด้วยกันนะครับวันนี้นะครับจะได้ข่าวดีนั่นก็คือนักเตะอย่างฟาบินโญ่ครับเฟอร์กิลฟานไดจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็จะกลับคืนสู่ทีมนะครับก็เรียกได้ว่าสภาพทีมตัวหลักๆก็ถือว่าลงสนามกันได้ครบถ้วนเลยครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งผลงานช่วงหลังไม่ดีซะเลยครับห้าเกมหลังสุดนี้แพ้คู่แข่งไปสี่นัดนะครับแล้วในห้าเกมที่ว่านี้นะครับโดนคู่แข่งถล่มไปถึงสิบสี่ประตูด้วยกันเกมรับยังมีปัญหาอยู่นะครับสำหรับทางเลสเตอร์ตัวหลักๆครับในเกมรับอย่างพวกโซยุนชูนะครับนักเตะอย่างจอห์นนี่อีแวนนะครับก็ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ Head to Head นะครับคู่นี้เจอกันมาในช่วงหลังนะครับเก้าเกมปรากฏว่าลิเวอร์พูลแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับที่กำลังต้องการสามแต้มในการไล่ล่าแชมป์กับแมนซิตี้ไม่น่าจะพลาดนะครับเชื่อพวกเขาบุกไปเยือนที่ King Power ในค่ำคืนวันนี้น่าจะเก็บสามแต้มได้ครับเชียร์ลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ของคอนเต้ไปเลยเลยครับผลงานนี้กำลังยอดเยี่ยมเลยครับในยุคของคอนเต้ครับเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปหกนัดนะครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งไปสี่นัดและก็เสมอไปสองครับเกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มพาเลซไปสามประตูต่อศูนย์นะครับนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนนะครับก็กลับมายิงประตูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วนะครับเช่นเดียวกับซอนเฮืองมินนะครับเกมนี้นะครับทางสเปอร์นี่บุกไปเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่เซนต์แมรี่ถึงแม้ผลงานช่วงหลังครับเซาท์แฮมป์ตันในการเล่นที่เซนต์แมรี่จะยอดเยี่ยมก็ตามนะครับไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดต่อกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติ Head to Head คู่นี้เจอกันมานะครับสเปอร์มักจะทำได้ดีกว่านะครับสามเกมหลังสุดนี้ก็เป็นสเปอร์ชนะเซาท์แฮมป์ตันรวดเลยครับบวกกับนักเตะอย่างซอนเฮืองมินนะครับแล้วก็ทางแฮร์รี่เคนนะครับในการเผชิญหน้ากับทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับสถิติถือว่าค่อนข้างดีเลยครับใน สิบเอ็ด เกมที่ทั้งคู่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแฮร์รี่เคนนี่ยิงไปสิบลูกส่วนซอนเฮงมินยิงไปเก้าลูกนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับผมก็เชื่อว่าทีมอย่างสเปอร์และก็มาตรฐานที่สูงแบบนี้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้แหละครับคู่นี้เลือกเชียร์สเปอร์ของคอนเต้ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เลือกเชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะถึงเวลาสักทีหนึ่งนะครับที่พวกเขาจะกลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับไม่ชนะใครมาแล้วห้าเกมติดต่อกันนะครับวันนี้ก็จะบุกไปเยือนทีมอย่างวัตฟอร์ดครับซึ่งถือผลงานช่วงหลังก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับแพ้รวดมาสี่เกมติดต่อกันดังนั้นเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับสำหรับทีมอย่างเวสต์แฮมนะครับเพราะว่า Head to Head เจอกันมาช่วงหลังนี้ทีมอย่างเวสต์แฮมก็ทำได้ดีกว่านะครับและนักเตะตัวหลักๆอย่างมิเชลอันโตนิโอนะครับมาเนลลานซีนี่ จารอดโบเว่นนะครับแล้วก็ปาโบฟอร์นาวจะเป็นสี่ประสานในเกมรุกในค่ำคืนวันนี้ด้วยนะครับดังนั้นผมก็ถือว่าโอกาสในการเรียกจุดเปลี่ยนของพวกเขามาถึงแล้วนะครับในเกมนี้ให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับและนี่ก็คือสามทีมที่อยากได้เลือกเชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับก็มีลิเวอร์พูลนะครับมีสเปอร์และก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ